ครับ วันนี้มาดูรถหลีกที่ PHOTHARAM กันนะครับ ฝนตกนะครับ ผมออกไปไม่ได้ เราฟังกันครับประกาศ
โปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง จะเข้ามาจอดรอหลีกขบวนรถในชานชาลาทางที่หนึ่งเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะโปรดทราบค่ะอีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง จะเข้ามาจอดรอหลีกในชานชาลาทางที่หนึ่งค่ะชิดขอบชานชาลาหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
เจอสองวันรวดเลยนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง <laughs> สองวันรวดเลย น่าจะวันนี้น่าจะรถดีเซลรางครับ มาดูกันนะครับ เจอกับ เก้าศูนย์เก้า ที่หนองปลาดุกแล้ว มาแล้วครับ มารอดูรถนำเที่ยวจอด PHOTHARAM กันนะครับ นานๆที่จะได้เห็นรถนำเที่ยวจอด โอ้ มาเร็วๆหน่อย นำเที่ยวเอ้ย รถเป็นรถนำเที่ยวต้องเร็วครับ <laughs> รอดูกันนะครับ เดี๋ยว มาแป๊บนึง มาแล้วครับ นำเที่ยว มาแล้ว หนึ่งสองหนึ่งแปดครับคันนำ เอ๊สามตู้
มีแค่นี้เองเลย อ่าใช่ใช่แล้วพี่ นะ มีเรื่อง